ไปปั่นให้ยายดูสิ ปั่นไป
ปไปข้างนอกไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ปั่นไปเลยค่ะ ข้างนอกเลยอ่ะ ไปเลยค่ะ
แต่มานี่
เอาไปกับตาไม่กล้าไป ไม่กล้าไปรู้อยู่นะเห็นไหมตาไปแล้วไหนลองปั่นดูสิ
อ้าวยังไม่เสร็จเหรอ
โอ้แม่
โอ้แม่อาบน้ำจนเสร็จแล้วอ่ะ
แม่เพิ่งเสร็จเนี่ยคันเนี้ยแม่
แม่คะแม่คะแม่คะ
เออเออ
เอาแบบ
ว้ายหอมดูสิวันนั้นพี่น้องว่ามันหอมหอมหอม
โอ้
มึงจงหอดปากเขา
เจ้าของอัน
หอมไหมหอมไหม
ฮัลโหล โล
โอ
เอาหมด
ว่านะ
อันนี้เจ้าข้องบ่อาบน้ำก็บ่หอม
ย
เออ
หอมไหมอ่ะ
เด้อเด้อ
ขันหอมว่าอาบน้ำ
พลอยหอมดูซิพนาเช
โล โลโล
เดี๋ยวมีอาบน้ำก่อน
คันไหนเสร็จ สีม่วงเหรอ
นั่นน่ะ
อ๋อมันไม่มีมันไม่มีบ่อลูกมันไม่มีบ่อ
เอ้ยวันนั้นนี่ไม่บอกจะคันอยู่ มือนประกอบบอแล้วตาน่ะ
บ่ใช่หรอก
ฮัลโหลโลโลแม่มาให้พาไปตรงนี้หน่อย
ค่ะ ตรงไหน
ไปหาหมาก่อน
อ๋อ ข้างนอกไปไม่ได้แล้วมันมืดแล้วอ่ะ
อ๋อ
เพชร
หมากลับบ้านแล้ว
เพชร
หมาไม่กัด
มันติดมือไหมลูกมันติดมือไหมตาจะทำแฮนด์ไปข้างหน้าให้
หอย
มันก็มาใกล้ตัวผมแล้ว
ไหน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 น้องเพชรน้องพลอยปั่นดูซิ
อ๋อพ่อมันไม่ไปอ่ะ มันมันไม่ไปอ่ะ
หอยไม่ไปโอ้ยมันหนัก
ว้ายมันหนักเหรอ โอ้โห มันหนักพลอยบอกเพชรบอกว่ามันหนัก
หนักอะไร อ๋อมันมันมันนี่ไงมันมีล้อไง
มันหนักอะไรอะลูกอ๋อได้ไงได้แล้วได้แล้ว อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว ไหนพลอยลองขับ เพชรลองขับดิ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
เก่งมาก
นี่ไปกระแจงแนนด้วย
จ้า
แงนแงนแงนเลย
เงียนเงียนเงียนเลย
ตาดูหมูหมูไปไหม
ดูหน้าตา
มาใหม่ไหม
เอาพี่พลอยไปสิ พี่พลอยไปเลยค่ะ
เย
หมุนไปเลย ห้มุนไปเลยค่ะหมุนไปเลยค่ะ
เออ ไม่ติดขาแล้ว
โอ้โห พี่พลอยถึงแล้ว
เออ
โอ้โห พี่พลอยเก่งแล้ว
เอาพี่เอาขาขึ้น ขาขึ้นขาขึ้นทั้งสองข้าง
อ้าวไปเหยียบอะไรอีกล่ะ
ฮัลโหล
ตาจะดันให้
โล โล
ใส่โดนเลย
ไปเลยมองมองไปข้างหน้าลูก
มองไปข้างหน้า น้องเพชรไป น้องเพชรไปเลยลูก
ไปเลย
มองไปข้างหน้า
ไปเลย
มองไปข้างหน้า
ไปเลยไปเลยไปเลยนุ่น
โอ้โห
พ่อ อ้าวทำไมมันไม่ไปอ่ะ
มันยังไม่ไป
เดี๋ยวมันก็ไป
เหรอ
ยังไม่เข้าไปทำไมมันเข้าไปได้
เดี๋ยวมันก็ไปเห็นไหมเขาบอก
ฮัลโหลโล
ยายใจร้อน
ลองลองหมุนซิพ่อลองหมุนซินั่นน่ะมันเหมือนมันเกี่ยว
ไม่มันกันยังขาขาใส่ขาใส่
อ๋อ
บ่ถีบเนาะ
แม่คะ
ไม่กลัวตาอยู่ด้วยอยู่ไม่กลัว
ไปเลยได้
เหรอ
มาหอมหอมเขาอีกแล้วดิ
เอาหอมดูสิ
เอาหอมดูสิหอมดูสิ ไม่พี่พลอยพลอยหอมสิหอมแม่สิ
เช็คดูซิแม่แปรงฟันยัง
กลัวตาอยู่นี่ไม่ต้องกลัว นี่ตาอยู่นี่อยู่ไม่ต้องกลัวจับเดี๋ยวก่อนตาไม่กลัวตาไม่ปล่อยตาไม่ปล่อย
แม่แปรงฟันยัง
จับจับ
หอมมาก
ตาไม่ปล่อย
ฮัลโหลโลโล
เห็นไหม
ฮัลโหลโลมาอยู่ไหนนะ
แม่สิเฮ็ดอันนั้นได้อีก
ได้
จาเล่
ไก่
อืม
จาเล่ของมาอยู่ไหนนะ
จะเอาต่อเลยนี่
โอ้โห
ยกหัวใส่ยังงานอยู่
เดี๋ยวที่เขามาบ่บุนี่
เอ้า คือหลุดแบบไว้
เข้ามาบอก
ยังไม่ได้โทรกลับเลย
แต่ดูที่ทำไมมันหลุด
โอเค เดี๋ยวยายแตนปิดไลฟ์ก่อนนะ จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้โทรละค่ะ
จะดูก่อนได้ไหม
สวัสดีนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดาวสองร้อยหกสิบหก
โอ้ย
ตอนนี้กำลังรับชมอยู่ตอนนี้พันสี่ร้อยสามสิบสามท่าน
แกล้งน้อง
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหบ่ออกเลยเตะ
จ้า
โอ้โห
ไม่ออกเลยเอินยึดแก้มกันนี่
ตัวนี้นะมันฝืด
เอินเปิดไหนเฮ้ยสาวพลอยวะ
อืม
วาโตดิเลย
อืมอืมอืม
เรียบร้อยแล้ว
เปิดเปิดเออน่ะโอ้โหฉีก
จุนเหรอ
มองไปข้างหน้า
ขาด้วยเอาใหม่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองขามองไปข้างหน้า
เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ
มองไปข้างหน้าเออ มองไปข้างหน้าหาแม่
ฉีกขาใหม่สิ
เออ
มองไปข้างหน้า
เฮ็ดหนาแถว
มองไปข้างหน้า
สิแซกแงก
มองไปหาแม่
แซกแงก
มองแม่
มองแม่มองแม่
แซกแงก แซกแงก
โอเค ขับรถต้องมองข้างหน้าลูกแย่งๆขิ้งกับของแม่
เอาอันนี้ล่ะ
เดี๋ยว
อ่ะเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ยายบอกให้ใส่รองเท้า
มันเดียวแหละมันเดียวแหละ
มดมดมา
มดมา มดมาเจาะนมหนู
แค่นั้นนะคะ bye bye สวัสดีค่ะ พี่น้อง
ไม่ได้ซื้อสนับเข้าไม่ได้ใส่ตีบัน
รอบลูกปั่นรอบปั่นรอบ.